นักแสดงดีแต่ไม่อินอะคือความรู้สึกหลังดู The History of Sound ครับ บันทึกเสียงร้องก้องโลกนะครับ นี่คือหนังที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ของสองคนนะครับ ในช่วงยุคประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นเด็กเป็นคนสองคนที่ไปเจอกันที่มหาวิทยาลัย แล้วก็เกิดความรักนะครับสองคนที่ว่าเลยคือพี่พอลแมสแกสนะครับ แล้วก็พี่จอชโอคอนเนอร์ถือว่าเป็นสองนักแสดงจะใช้คำว่าดาวรุ่งก็ลำบากใจ เป็นตัวตึงแต่ยังไม่ตึงมากแล้วกัน เป็นแบบว่าหน้าใหม่ที่กำลังจะมาที่ไม่ได้เล่นมาสาย mass เลย มาจากสายแบบหนังรางวัลล้วนๆทั้งคู่แล้วก็มาเจอกันในเรื่องนี้ แล้วก็เล่าเรื่องราวของความรักทั้งสองคน ซึ่งมันเกี่ยวกับ History of Sound ยังไง ก็คือหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง เป็นหนังเดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อที่จะไปบันทึกจดบันทึกเรื่องราวของเสียงเพลงของอเมริกา เป็นเพลงที่เหมือนเป็น folk song ที่ร้องกันในหมู่บ้านนี้โดยเฉพาะร้องที่หมู่บ้านโน้นโดยเฉพาะร้องที่หมู่บ้านนี้โดยเฉพาะมันก็เล่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นหลัก เพียงแต่ว่าหนังอ่ะ มันไม่ได้โฟกัสที่ความรักของสองคนนี้เว้ย มันเหมือนว่ามันเล่าชีวิตคนหนึ่งไปเรื่อยๆ ก็คือพระเอกของเราที่พี่พี่พอ ว่าแบบเออโตมาจากหมู่บ้านนี้อ่ะร้องเพลงเพราะก็เลยไปเรียนดนตรี เจอคนนี้อ่ะได้มีการร้องเพลงพูดคุยเรื่องเพลงอ่ะคนนี้ต้องไปรบตัวเองกลับบ้านมาไปมหาวิทยาลัยเจอกันไปเดินทางกันรักกันนู่นนั่นนี่ต่างๆมากมาย มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันเป็นหนังที่ผมก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะได้ฟังเพลงโฟล์คเพราะๆอ่ะตัวละครอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ไม่ได้เล่าว่าอ่ะรักกันตรงไหนมีจุดความสัมพันธ์อะไร มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีชีวิตคนนี้ก็เหมือนกันอ่ะไปมีแฟนตรงนี้อ่ะเลิกกับแฟนไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น คือมันเป็นแบบเนี้ยเรื่อยๆแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมก็เลยจับต้องอะไรกับมันไม่ได้เลย จับต้องความรักก็ไม่ได้ จับต้องเรื่องดนตรีว่าจะได้ฟังดนตรีที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน มันจำนวนมันก็มันก็น้อยเกินไปอ่ะ จะจับเรื่องของประวัติศาสตร์ในช่วงนั้น มันก็โฟกัสกับพระเอกที่พระเอกแม่งก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับประวัติศาสตร์อะไร เพราะว่ามันเป็นคนที่แบบเป็นชาวนาเงี้ย คือถ้าไม่ได้อยู่ในเมืองเป็นสอนเป็นอาจารย์สอนร้องเพลงก็ออกมาเป็นชาวนา ก็อยู่วงนอกกับทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย เพราะฉะนั้นตอนดูก็เกิดความรู้สึกว่านี่กูดูอะไรอยู่ครับเนี่ย แต่ถามว่ามันเป็นงานที่แบบแย่หรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าทุกฉากทุกซีนอ่ะมันก็ยอดเยี่ยมอ่ะงานสร้างยอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยม ดนตรีที่ร้องก็ไพเราะ นักแสดงนำสองคนก็อย่างยอดเยี่ยม เป็นหนังย้อนยุคระดับนั้นมันก็เนี้ยบไปหมดอ่ะ แต่ถามว่ามันมีสักวินาทีไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกอะไรบางอย่างกับจิตใจ ไม่มี ลักษณะหนังเรื่องนี้มันจะคล้ายๆกับโคโฮคุสมบัติชาติของของหนังของญี่ปุ่นก่อนหน้านี้แต่อันนั้นอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวของคาบุกิมันก็จะมีฉากโชว์คาบุกิใช่ไหมมันก็จะมีฉากตรงนั้นเยอะเลยทำให้หนังมันยืดยาวมากมาย แต่เรื่องนี้มันไม่ได้ยืดยาวขนาดนั้นก็เป็นชีวิตการเดินทางของคนคนหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไอฉากร้องเพลงอ่ะมันน้อยกว่าโคโฮคุเยอะ มันก็จะมีอยู่ติ่งนึงแล้วก็เล่าเรื่องราวตั้งแต่เขาหนุ่มยันแก่เหมือนกัน และก็จับต้องอะไรไม่ได้เหมือนกัน คือเป็นงาน well made ที่ทุกองค์ประกอบของเรื่อง well made มาก แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยากให้ผมรู้สึกอะไรกันแน่ หรือมันไม่สามารถทำให้ผมรู้สึกอะไรกับมันได้เลย เพราะฉะนั้นต่อให้องค์ประกอบรอบๆจะดีมาก ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ work มาก ดนตรีไพเราะทุกอย่าง work มาก ก็ต้องบอกว่า The History of Sound ว่างก็ดูแล้วกันครับเออหนังฉายเฉพาะที่เฮาส์สามย่านนะครับเออถ้าใครแบบว่าเพลินๆผ่านไปพอดีรอบตรงดูได้ไม่เสียหาย ไม่รู้สึกเสียดายตังค์เสียดายเวลาหรอกมันมันมันคุณภาพระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าผมยังไม่เข้าใจว่ามันอยากให้ผมรู้สึกอะไรกันแน่ เพราะผมไม่รู้สึกอะไรเลยตลอดเวลา อย่างน้อยโคคุผมยังเข้าใจว่าอ่ะอยากจะอยากจะคืนชีพคาบุกิ แต่อันนี้มันจะให้ฟังเพลงเหรอ แต่เพลงก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ จะให้อินกับความรักเหรอ ก็ไม่ได้มีเรื่องความรักขนาดนั้นนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าว่ามันคืออะไรกันแน่นะ เออสำหรับสำหรับหนังเรื่องนี้ หรือถ้าใครเข้าใจ เฮ้ยลองแชร์กันได้นะว่าผมดูไปผมก็แบบก็เออก็ดีแล้วเดินออกมาแบบงงๆอ่ะเออ feel feel ประมาณนั้นนะครับตีลังกาดูหนังนะครับ ยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวกบีนี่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 แบบนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไร ก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมาก ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวกบีดี้ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวกบีนี่ อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวกบีนี่ไปไปหน้าหมวกบีนี่นะครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า